Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำชุดรุ่นใหม่มาให้คุณแม่ๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่า A006 ค่ะ เป็นชุดลูกไม้สีทองสวยๆเลยนะคะ ตัวจริงของเขานะคะ ยกชุดจะมีกระโปรงแบบเดียวกับตัว Z012 ตัวนี้นะคะนี่ แล้วก็นี่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ G005 ค่ะ ชุดรุ่นใหม่ของที่ร้านนะคะ แล้วก็รุ่นถัดมาค่ะ ชื่อรุ่นว่า A007 นะคะ ก็จะเป็นทั้งชุดแบบนี้ซึ่ง A007 ก็มี 2 สีค่ะ สีชมพู rose gold แล้วก็สีทองด้านหลังนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า G001 สีน้ำเงินนะคะ ทั้งหลายเหล่านี้นะคะ เป็นรุ่นที่เป็น Luxury Dress สุดๆนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่ต้องการเสื้อลูกไม้สวยๆ ไปใส่กับผ้าไทย ไปใส่กับผ้าไหมนะคะ หรือจะเป็นชุดลูกไม้แม่เจ้าสาวออกงานแต่งนะคะ คุณแม่ก็สามารถสั่งได้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่สนใจที่ชอบที่ใช่นะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์ได้ที่ 0953766659 หรือ LINE @wilaibrands นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ